เมย์ พิชญ์นาฏประกาศข่าวดีแต่งงานพร้อมแล้วใช้ชีวิตคู่กับไฮโซบิ๊ก ในที่สุดก็มีข่าวดีอีกแล้วสำหรับสาวเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากรหลังจากคบหาดูใจกับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ มาได้สามปี ล่าสุดเมย์ พิชญ์นาฏก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมโดยเมย์ พิชญ์นาฏได้บอกว่าทั้งคู่ได้ตกลงใจกันว่าพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว และผู้ใหญ่สองฝ่ายก็ได้พูดคุยกันแล้วด้วย เรียกได้ว่าพร้อมแต่งงานแล้วกับแคปชั่นของเมย์ พิชญ์นาฏที่เขียนไว้ว่า สวัสดีค่ะทุกคน เมย์ขออนุญาตทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้เมย์มีเรื่องสำคัญในชีวิตของเมย์มาบอกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา เมย์และคุณบิ๊ก แฟนของเมย์ได้ตกลงใจกันว่าเราพร้อมแล้วและเราอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จึงได้ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน คุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งสองฝ่ายได้พบปะ คุยพูดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เมย์ขออนุญาต ทักทายยามเย็นนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงของเมย์ เมย์เป็นข่าวมากมายเกี่ยวกับความรักมาโดยตลอด แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยความรักและกำลังใจจากทุกคน วันนี้เมย์คิดว่า เมย์ได้พบคนที่ใช่และดีกับเมย์แล้ว ก่อนหน้านั้นเราเป็นเพื่อนกันมาสามปี ต่อด้วยเป็นแฟนกันอีกสามปีกว่า รู้จักนิสัยใจคอกันมาก็เกือบเจ็ดปีแล้วค่ะ เขาเป็นคนจิตใจดีทำงานเก่ง มีความเป็นผู้ใหญ่และใจเย็น ทำให้เมย์ใจเย็นขึ้นมาก อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ แล้วเราก็มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยค่ะ จึงอยากแจ้งข่าวให้ทุกคนที่เมย์รักและรักเมย์สบายใจและร่วมยินดีกับเรานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อ่านจนจบ และขออนุญาตลงจาก คานค่ะ ก็ว่าจะไม่รัก แฮชแท็ก วงเล็บ ซึ่งนอกจากแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็จะมีเพื่อนดาราเยอะมากที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยเช่นเป้ยปานวาดที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ตอนที่รู้กรี๊ดเสียงดังยิ่งกว่าตัวเองถูกขอแต่งงานซะอีก เมย์รู้ไหม นี่คือสิ่งที่เป้ยอยากให้เมย์ได้รับที่สุด ยิ่งจากผู้ชายที่ชื่อบิ๊กคนนี้ เป้ยยิ่งยินดีและดีใจมากๆ เพราะรู้ว่าเขาต้องดูแลเพื่อนคนที่เป้ยรักคนนี้ได้เป็นอย่างดี ดีใจด้วยที่สุด เมย์ ปฏิดา เข้ามาคอมเมนต์ว่า ว้าวว้าวดีใจด้วยนะคะ เตรียมไปงานแต่งจ้า ไอซ์อภิษฎาเข้ามาคอมเมนต์ว่า กรี๊ดยินดีด้วยกับทั้งคู่เลยนะ ว้าว บีน้ำทิพย์คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยมากๆ ขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอทคอม และภาพจาก อินสตาแกรม เมย์ พิชญ์นาฏ